เคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนและทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ผมก็จะมา สอนหาโกโจมีมนะครับผมก็ ลิ้งแมพอยู่ใต้คลิปลิ้ง Discord อยู่ใต้คลิปนะผม Discord ก็แจ้งข่าวสารนะผม โอเคนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะผมก็จะมารีวิว skill กันก่อนเลยนะผม <coughs> เอามานะโอเคนะ อันนี้ก็จะเป็น skill Z นะครับผม นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวปรับกราฟิกดีกว่า โอเคมาแล้วผมปะเปิดกราฟิกแล้ว มันจะได้แบบดู smooth ขึ้นนะผม มา skill Z นี่เลย อันนี้ก็ skill X นะครับผม มุราสกินะครับผม เอาใหม่นะ เอามา เฮ้ยอย่าตามดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่ม เนี่ยนะผมถ้าเราใช้ด้านถ้าเรากระโดดแล้วก็ใช้นะ ทำไม มันจะเห็นแบบเต็มๆเลยนะถ้ากระโดดใช้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น skill C นะผมโคตรเยียเลยนะผมไอ้ skill C เนี่ย
ขอโทษเด้ออามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้สั่งไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย
ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์เปล่า
แล้วก็บ่ได้โกรธแค้นผู้ใดนำ ตอนนี้แค่รู้สึกว่า มันจังแม่นรู้สึกสบาย และรู้สึกมีแฮงอีหลี อามาไนขอให้โตไปสู่สุคติเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิใส่บาตรไปให้ <laughs> เหนือฟ้าใต้หล้าเฮานี่แหละประเสริฐ
ตูมแบบนี้เลยนะครับผมปะสอนหากันเลยนะครับผม โอเคนะผมก็อย่างแรกเลยนะผมให้เราไป ให้เราหาออฟไว้นะผมเอาไว้ก็อย่างแรกนะผมให้เรามาตรงนี้นะผมมันจะมีที่ craft อยู่นะ มันก็จะได้ไว้นะผมก็เรียกง่ายๆคือออฟไว้นะผมอย่างแรกเลยให้เราหาออฟชาโดออฟชาโดหาจากตรงนี้นะ นี่นะครับผมออฟชาโดหาจากเกาะนี้นะครับผมใช้ เนี่ยผมตีไอ้พวกนี้นะผมจะมีโอกาส drop orb shadow นะครับผม นี่นะผมตีพวกนี้นะผม นะครับผม ต่อไปนะผม ของ อ๋อเฮ้ย นี่นะผมก็ไอตัวนี้เลยนะผมจะมีโอกาส drop orb ham เอ้ยจะมีโอกาส drop hammer นะ โห Robux เยอะจังเลยวะ เนี่ยผมไอตัวนี้เลยจะมีโอกาส drop hammer นะพอเราได้ปุ๊บเราก็มา craft เลยนะผมกลับมาเกาะแรกมา craft ที่เกาะแรก นี่นะผม ตรงนี้ ผมกลับมา craft ตรงนี้เลยนะ นี่เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรวะ orb shake นะผม orb shake ก็มาตรงนี้ก่อนเลย นะผม ตัว craft จะอยู่ตรงนี้ นี่นะผม มานี่ดิ ตรงนี้นะ ก็มันต้องใช้ orb sky แล้วก็ orb ไฟนะผมไฟ orb หาจากตรงนี้นะ นี่มานี่มานี่ เนี่ยผม ไฟ orb นะครับผมหาจากไอ้ Bobcat ตัวนี้เลยนะ เฮ้ยแล้วทำไมมันแหลกๆอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย เนี่ยผมหาจากตรงนี้เลย โอ้โหแหลกเฉยแหลกเฉยแหลกเฉยมันไม่แหลกแต่ว่ามันก็แหลกไฟ orb หาจากตรงนี้นะต่อไป orb sky หาจากด้านบนเลยนะ เนี่ยผมให้เรามาตรงนี้กันเลยแล้วก็ขึ้นมานะผม เนี่ยผม orb sky หาจากตรงนี้นะ เนี่ยผมมันจะ drop อยู่ตรงนี้เลยนะผม อ้ายตายเลยกู เนี่ยนะผมก็พอเราได้สองอย่างแล้วก็กลับมาที่เดิมนะ ตรงไหนวะ นี่นะ เนี่ยกลับมาที่เดิมแล้วก็มา craft เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ orb shadow นะ orb shadow หาจากตรงนี้เลยนะ orb atomic หา orb สนะต่อไปก็จะเป็น orb atomic นะ ก็หาจากไอ้ตรงนี้ เนี่ยผม orb shadow ก่อนหา orb shadow ก่อน เสร็จแล้วผมพอได้ orb shadow ปุ๊บให้เรามาก่อนนี้ เนี่ยนะผม มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วผมให้เราเข้าไปเลยนะผม นี่นะให้เราเข้าไปคลิกนะผมคลิกในส่วนของไอ Shadow Cloud นะผมโอกาสได้ 0.1% นะผม 0.01 นะครับผม <coughs> พอเราได้เสร็จแล้วนะผมให้เราไปเกาะไอ้นี่เลย เกาะโอคังเงนะผมพอถึงแล้วนะผมให้เรามาตรงนี้ เนี่ยผมเดินขึ้นไปตรงนี้เลย เนี่ยผมมันก็จะมีไอ้ตรงนี้อยู่นะ ให้เราเข้าไปเลยนะ เนี่ยผมให้เรามาตรงนี้ ให้เรามาตรงนี้ นะครับผมก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะก็มันแหลกเกาะนะผมมันไม่ได้แหลกอะไรเลยมันไม่ได้ เวลาอัดคลิปมันโคตรแหลกเลยตั้งแต่คลิปก่อนแหละ พอมาตรงนี้นะผมให้เรามา เอาทั้งสองอย่างมาคราฟเลยนะผม <coughs> ผมก็ให้เรามาเกาะหิมะนะผมก็ผมถึงแล้วนะเสร็จแล้วนะผมให้เราลงมาตรงนี้แล้วก็ มากดกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมก็ ใครที่ไม่อยาก หาของก็ใช้ Robux ได้นะผม200 Robux นะครับผม ใช่200 Robux แล้วก็ต้องมีค่าโอน30 ล้านด้วยนะผมก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย